BMW Series 3 G20 แต่งโคตรหล่อ เน้นคมเข้มดุดัน รถเป็นสีเทาด้าน ตัดด้วยชุดแต่งคาร์บอนนะครับ แล้วก็ล้อสีดำแหมดูโหดสะใจมากๆ สวัสดีเพื่อนๆอยู่ดิม Racespec นะครับ แล้วก็ช่อง Racespec wheel เพื่อนแท้คนรักรถนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาชมแนวทางการแต่งรถสวยๆหนึ่งคัน บอกเลยว่าคันนี้คมเข้มดุดันสุดๆสำหรับ BMW Series 3 G20 นะครับ คันนี้นะครับแต่งโคตรหล่อ เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเข้ามาแล้วก่อนอื่นเลย กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆ สาระดีๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ โอเค วันนี้ไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคันนี้เนี่ยนะฮะแต่งอะไรกันบ้าง บอกเลยว่าโคตรหล่อ สำหรับ BMW Series 3 G20 คันนี้นะครับ เป็นรุ่น 320D CBU นะครับ ก็คือเป็นตัวประกอบนอกนะครับ เป็นที่รู้กันว่าออปชันค่อนข้างจะน้อย แต่ว่าคันนี้เนี่ยนะฮะ แปลงร่างใหม่ซะจนจำไม่ได้เลยว่าออปชันเนี่ยให้มาน้อยนิดสำหรับตัวประกอบนอกนะครับ 320D ก็คือเป็นเครื่องดีเซลนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้าโรงงานนะครับ ตัวนี้นะฮะทำการเปลี่ยนกันชนใหม่นะครับ แล้วก็ ใส่ชุดแต่งนะครับกันชนหน้าที่เป็นชุดแต่ง M340i นะครับนะฮะในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยนะฮะจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับครอบด้านข้างเนี่ยลักษณะของ M340i เนี่ยจะมีครีบด้านข้างนะฮะตัวนี้ลูกค้าก็ทำการใส่เป็นคาร์บอนด้วยนะครับแล้วก็ลิ้นหน้าเป็นลิ้นหน้า M Performance นะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็น diamond นะครับเป็นสีดำนะครับทั้งชิ้นให้ความสปอร์ตแล้วก็แอบหรูดุดันนะฮะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยนะฮะลูกค้าก็ทำการ wrap ฟิล์มนะฮะให้เป็นสีชานะครับ เพิ่มความคมเข้มยิ่งขึ้น ส่วนรถเนี่ยของลูกค้าเนี่ยเดิมแล้วเป็นสีขาวนะครับ คันนี้ก็ทำการ wrap สติกเกอร์เป็นสีเทาด้านโอ้โหคุมโทนดีจริงๆเลยนะครับมาดูในส่วนล้อนะครับล้อคันนี้นะครับเลือกใช้เป็นล้อ Forged Monobox จากค่าย BC Forged นะครับรุ่น Rz21 นะครับขนาด 19 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง Michelin นะครับ Pilot Sport 4S นะครับขนาดยางเนี่ยล้อหน้าอยู่ที่ 245 35 19 หลัง 265 30 19 นะครับเป็นยางสเปคตรงรุ่นสำหรับนะฮะ BMW Series 3 G20 เลยนะครับ ส่วนชุดช่วงล่างนะครับ คันนี้ก็เลือกใช้เป็น H-drive Euro Spec โช้คสับแบบเกลียว แบรนด์ไต้หวันคุณภาพสูง ราคาเป็นมิตร feeling ดีเยี่ยม ปรับนุ่มแข็งได้ 30 ระดับปรับสูงต่ำสไลด์กระบอกนะฮะ จัด fitment ออกมาเนี่ยดูโหดดูหล่อมากๆนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ นี่เลยฮะ เบรกโตๆนะครับ จาก BMW นั่นก็คือเบรก Mperformance นะครับ ที่ตัวนี้เป็นเบรกอัปเกรดนะครับ จานขนาด 374 มิลนะครับ ปั๊ม 4 pot ใหญ่นะครับ สีแดงนะฮะ เพิ่มความหล่อเต็ม ให้กับซุ้มล้อของคุณ แล้วก็บอกเลยว่าเพิ่มประสิทธิภาพการเบรกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ใครที่ลังเลนะครับ ขับ G20 อยู่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยเบรก M สีแดงเนี่ยมันจะเบรกดีกว่าเดิมไหมนะครับ บอกเลยว่าดีกว่าเดิมเยอะนะฮะ หยุดได้ตามใจสั่งนุ่มๆ ดูดตามเท้านะครับ พร้อมทั้งมันหล่อมากๆเลยนะฮะ บอกได้เลยว่าเฟี้ยวจัดนะครับสำหรับเบรก Mperformance สนที่ราคาของมันตอนนี้นะฮะศูนย์ BMW ขายกันอยู่แสนต้นๆเท่านั้น ราคาดีงามมากจากปกติ 200,000 กว่าบาทนะฮะ ในส่วนต่อไปนะครับ นี่ลูกค้าติดตั้งนะครับ ครอบกระจกนะครับทรง M3 นะครับนะฮะต่างกันยังไงก็คือนี่มันจะมีเงี้ยงตรงนี้นะฮะ เพิ่มกิมมิคเพิ่มลูกเล่นนะครับ เพิ่มความดุดันให้กับ BMW Series 3 G20 ของคุณนะครับผมนะส่วนบันไดข้างก็เป็นบันไดข้างคาร์บอนเช่นเดียวกันนะครับ นะฮะ เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยนะฮะแต่งเป็น M340i เต็มขั้นนะครับนะมาดูด้านหลังนะครับวิงหลังนะครับนี่เป็น วิงหลังเพียวคาร์บอนนะครับแล้วโลโก้เปลี่ยนแล้วนะฮะเป็นโลโก้ M340i นะครับโอ้โห สวยงามมากๆนะครับ ส่วน diffuser หลังนะฮะนี่นะฮะเพิ่มลูกเล่นตรงนี้ไปด้วยชิ้นงานคาร์บอนนะครับ แล้วก็ท่อปลายท่อเป็น Akrapovic นะครับ เรียกได้ว่านะครับคันนี้เนี่ยเป็นการแต่งแบบคุมโทนก็คือเน้นคมเข้มดุดันรถเป็นสีเทาด้าน แล้วก็ตัดด้วยชุดแต่งที่คาร์บอนนะครับแล้วก็ล้อสีดำนะครับแหมดูโหด สะใจมากๆนะฮะใครที่อยากได้ แนวทางการแต่งแบบนี้แน่นอนครับเอาเป็นแนวทางได้เลยนะครับ ส่วนสินค้านะครับที่ Racespec ก็ มีจำหน่ายเกือบทุกจุด อยากจบที่เดียวก็แวะมาที่นี่ Racespec จัดให้ทุกสิ่งอย่างได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวพาไปดูรอบคันอีกรอบหนึ่งนะครับ นะฮะส่วนใครชื่นชอบคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับเหมือนเดิมครับ อยากจะแต่งรถแวะมาคุยกันที่แต่งรถคิดถึง Racespec ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ